ครับสวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนวัดระฆังนะครับ ทางช่อง <coughs> YouTube Channel นะครับวันนี้จะมาเสนอ พระสมเด็จวัดระฆังแท้ผ่านการล้างนะครับ พระองค์นี้ผ่านการล้างมานะครับ ลักษณะการล้างนะครับ คือพระสมเด็จวัดระฆัง แท้ถ้าผ่านการล้างนะครับอัน จะมีลักษณะอย่างนี้อันนี้ก่อนอื่น ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ พระประธานเจ้าของเก่า ล้างแบบไม่ถูกวิธีนะครับ มีการเอา ของแข็งหรือว่า ลวดหรือใบมีดไปไป ไปขูดเนื้อองค์พระนะครับเห็นไหม จะเห็นได้นะครับเนี่ยเนี่ย จะเป็นรอยขูดนะครับ คืออันนี้เนื้อหาใจความก็คือ ลักษณะพระลงรักปิดทองของวัดระฆังถ้าผ่านการล้างแล้วเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจะมี <coughs> รอยลักที่ซึมเข้าถึงเนื้อ เนื้อองค์พระนะครับเห็นไหมซึมซึมเข้าไปนะครับ ครับจะไม่เป็นปื้นนะครับจะเป็นลักษณะแตกลายงานนิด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 นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะแตกลายงานนิดๆนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อจ้ำจ้ำ หรือว่าอ่า นี่นะครับ ลักษณะ ของรักเก่าจะซึมเข้าเนื้ออันนี้นะครับ นี่ลักษณะเนื้อตายหรือเนื้อเก่ามาผสมนะครับพระองค์นี้เข้าใจว่า จะมีมวลสารคกเก่ามาผสมนะครับอันนี้คือลักษณะทองเก่า ที่ฝังอยู่ในองค์พระนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ <coughs> อันนี้ลักษณะ พระกำแพงนะครับ เราจะให้ดูจะให้ดูขอบก่อนนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็จะมาลงกล้องให้เห็นชัดๆมวลสารของวัดระฆังนะครับ เนี่ย ลักษณะถ้าผ่านการล้างนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยทองทองยังฝังติดแน่นอยู่นะครับ <coughs> ขอโทษครับ เห็นไหมฮะ นะครับ เราจะ ชี้ชมจุดสำคัญเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ลักษณะทองนะครับนะองค์พระ จะมวลสารจะจัดจ้านจะเม็ดแดงเม็ดดำจะกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับเม็ดเขียวเม็ดเหลืองนะครับมีหมดอันนี้เศษหักพระซุ้มกอนะครับจะมีออกสี น้ำตาลเม็ดมะขามนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ ลักษณะของอ่า ลักเก่าที่ซึมเข้าเนื้อองค์พระนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ มีเหลืออ่า เดี๋ยวนะครับ เห็นไหม อันนี้ตะไบเงินนะครับ นะ เห็นไหมครับ ลักษณะองค์พระนะครับเห็นไหมครับ ครับ มวลสารจะกระจัดกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ เขียวเหลืองแดงดำ ขาวขุ่นขาวใส ครับ อันนี้ด้านข้างนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมจะพบเป็นอามวลสารอยู่ รอบๆองค์พระเลยนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้เศษผัก เศษหักพระ กำแพงนะครับ นี่นะครับเห็นไหม หินกรวดเทาวัดระฆังนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมจะมีร่องรอยลักเก่าฝังอยู่ติดแน่นนะครับเห็นไหมครับ ทองเก่าลักเก่านะครับพระองค์นี้ต้องมีถึงอา ตามยุคของท่านครับน่าจะ คือว่าทันทันยุคท่านสมเด็จโตเลยนะครับ แต่ พระองค์นี้อ่าคือเจ้าของเก่าด้วยความไม่รู้นะครับเห็นไหมครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับทำให้อ่าองค์พระชำรุดเสียหายนะครับ อันนี้ก้อนดำนี่นะครับเห็นไหมครับ คาดว่าจะเป็นอ่า เดี๋ยวนะฮะ คาดว่าจะเป็นแร่เหล็กไหลนะครับ อันนี้ก้อนเขียวนะครับ จะให้ชมกันอีกทีชัดๆเลยนะครับ นะฮะ ขอบตัดเป็นระเบียบนะครับเห็นไหมครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องด้านหลังให้ดูอันนี้คือ ลักษณะ เห็นไหมครับ เรียกว่าเนื้อตายหรือเนื้อคกเก่านะครับเห็นไหม อ่าจะจะจะเป็นอ่าคอลลาโซนกับอ่าเนื้อคกใหม่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือด้านหลังของพระองค์นี้นะครับ เนื้อหาความหดความเก่าความแห้งได้หมดนะครับองค์นี้ นะครับอันนี้เอามาลงให้เป็นวิทยาทานนะครับกรณีพระวัดระฆังแท้ผ่านการล้างนะครับเนื้อพระจะเป็นลักษณะผิววรรณะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือจะเป็นจ้ำบางจุดก็จะเป็น จะขาวบางจุดจะเหลืองจะนะ เห็นไหม ซูมให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ จะให้เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หาชมไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คือเนื้อเน่านะครับเนื้อเป็นก้อนเป็นจ้ำจ้ำนะครับ โอเคครับคลิปนี้อ่าแค่นี้ก่อนนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ชมที่เข้ามาเข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมจะเอาพระอาดีๆแท้ๆวัดระฆังแท้ๆมามามาสืบทอดกันนะครับ ขอบคุณครับพูดไม่เก่งนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ในช่อง YouTube ฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หนุ่มหน้ามนคนวัดระฆังด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ